สวัสดีครับ พบกับต่ายหมากฮอสครับ มาดูกันต่อเลยครับ เดินหมากมาตรฐาน พบหมาก3ตัวเรียง ปิดก่อนครับ ต่อไปเลยครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้เดิน1มา6ตัวนี้ผิดแพ้นะครับ แทรกเข้าไป ก็มีปิด กับโยนให้กิน ดูตัวนี้ก่อนครับ แล้วก็ต่อ เข้ากิน หลบ ไล่เข้าฮอตไปเลยครับ ตัวเดียว โยนให้กิน ให้กิน ตรงนี้จะต่อ3ก็ได้นะครับ หรือจะกิน4ต่อก็ได้ครับ ตรงนี้ถ้าไม่โยนให้กินแต่ปิด ก็บังคับเดินได้ตัวเดียว จะต่อกิน2คู่ต่อสู้ต้องต่อครับ กินได้2ทาง ดูทางนี้ก่อนครับ ไล่ ถ้าเข้าตา3-2ก็ ดึงไป5เดี๋ยวค่าฮอตทิ้งครับ เข้า31กิน ต่อไปเลยครับ หรือเอาเบี้ยกินก่อน ก็แพ้เหมือนกันนะครับ ปิด ทีนี้กินมาทางนี้บ้างครับ ไล่ ถ้าต่อ ก็ ไล่กิน อันนี้ต้องหลบมาทางนี้ครับ ถ้าเข้าฮอตก็กดกินเลย ไล่ ไปเข้าฮอต3ฮอตเลยครับ ถ้าเดิน21 25ก็ เข้าฮอตไปเลยครับ ยังไงก็เหลือ2ฮอต กับฮอตเดียว ก็เป็นว่านะครับ1มา6นี่ แพ้นะครับ ทีนี้มีอีกตัวนะครับ14 17คือ พวกนี้ เราพูดไปหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดเพิ่งเข้ามาชม ไปดูคลิปย้อนหลังได้ ก็เหลือตัวนี้ครับ14 17นี้เราก็เข้ากินไปเลย ตรงนี้สำคัญครับ ให้เราต่อ2 4 6เหลือ6กับ5ครับ ครับจะกิน2แล้วก็ เดิน23 18ถ้าต่อ2ต่อกิน3โยนให้กินก่อนแล้วก็มาไล่กิน ถ้าหลบก็ไล่กินอีกทีครับ ครับตรงนี้ ต่อแพ้นะครับ อันนี้ก็ปิด ก็จะแสดงตัวที่ยากที่สุดนะครับเหนียวที่สุด อันนี้แล้วก็เข้าฮอตไป เมื่อกี้ทำไม ไม่มาไล่กินใช่ไหมครับ ถ้าไล่นี่ ก็สวนไปเลยแบบนี้ แล้วก็ฮอต ตรงนี้ก็เลยจำเป็นต้อง เอาฮอตมา 22 เราก็ เข้าฮอตไป เดินตามไหนดีครับ อันนี้ก็ย่อฮอตทีหนึ่งครับ จับ เหมือนเดิมทำแบบเดิม จังหวะนี้ถ้าเขาล้อ เราไปเลยครับ กิน แบบนี้ชนะนะครับ ก็ตรงนี้ ถ้าไม่เดิน22 26แต่โยนตัวนี้ให้กิน ตัวนี้น่าสนใจครับ ต้องกินทางนี้นะครับกินทางนี้ไม่ได้โดน3กินกิน เราได้เปรียบตัวหมากมากกว่าแต่เขา มีฮอตมากกว่า ตรงนี้ก็เดินได้ หลายแบบนะครับหมากเราได้เปรียบ ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ สมมติว่าตัวนี้ถ้าเขาเข้าก็ โยนให้กิน ทางนี้ก็ยัง เสมอได้เปรียบ ตัวนี้ก็ดีครับ มาถึงตรงนี้นะครับหมากเราได้เปรียบ1ตัวเขามี2ฮอต ตำแหน่งหมากก็ใกล้เข้าฮอต ของเราได้เปรียบครับตรงนี้ ปลายกระดาน ลองไล่กันดูนะครับเพื่อนๆ ก็แยก2แยกนี้ไม่ค่อยเจอน้อยนะครับพบเจอน้อย แต่ตัวนี้พอเห็นคนเล่นบ้างครับ14 17นี่ต้องตีให้เป็น จุดสำคัญเลย คือต่อนี่ครับ ถ้าไปเดินนี่เดี๋ยว ไม่ได้เปรียบ ต่อนี่ครับจุดสำคัญ แล้วก็27 24รูปนี้ก็หมดแล้วนะครับ ที่ให้ดูเน้นๆเลยนะครับตัวนี้3มา7แยกนี้พบเจอบ่อยมาก ปล่อยให้กิน นะครับไปดู ตัวนี้ก็ บ่อยครับ ตัวนี้ต้องมานี่ แล้วเข้ากิน นะครับ2ตัวนี้ ดูเน้นๆเลย3 7 กับ 1 5ก็คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ มาตรฐาน3ตัวเรียงแยกนี้ก็ หมดแล้วครับ คลิปหน้าจะเป็น หมากอะไร นะครับ แต้มไหนรอติดตามรับชม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ